สวัสดีครับ กลับมาพบกับnaitonmaiแกดเจ็ตนะครับ วันนี้ก็เป็นคลิปนะครับที่มาแกะตัว NAS นะครับของ D-Link ซึ่งตัว NAS ของ D-Link ตัวนี้เนี่ย นอกจากจะเป็นเก็บข้อมูล Data ต่างๆของเราแล้วนะครับ ตัวนี้พิเศษอยู่ที่ว่าสามารถเป็น Network Video ได้ นะครับ ก็คือ สามารถ จัดเก็บ Record นะครับ กล้อง CCTV ได้ นะครับ ซึ่งก็จะเป็นรุ่น DNR 322L นะครับ <coughs> ตัวนี้นะครับ ของ D-Link นี่นะครับ ที่ระบุไว้นะครับ สามารถรองรับตั้งแต่ PoE HD นะครับNetwork Camera ต้องเป็น IP นะครับก่อนกล้อง IP แล้วก็เป็น Wireless Network นะครับ ซึ่งเป็น Wireless เนี่ย ตัว NAS ตัวนี้เนี่ยสามารถรองรับ ได้ถึง 9 ตัวนะครับ สบายๆ นะครับ ซึ่งผมก็จะใช้ทั้ง 9 ตัวเหมือนกันนะผมจะเซต นะครับ <coughs> และตัวนี้เนี่ยก็จะมีระบบ หรือแอปนะครับ ให้รันบนมือถือได้บน iPhone ได้นะครับ บนแล็ปท็อปได้รีโมท จากภายนอกเข้ามาดูได้นะครับ มีแอปให้ด้วย และที่สำคัญครับ ไม่ต้องเสียค่า license ครับ เหมือนยี่ห้ออื่น ตัวนี้สามารถ ใช้ได้เลยครับ ไม่ต้องเสีย license เพิ่ม ซึ่งผมก็ว่า เป็นข้อดีนะครับ เป็นนิมิตหมายอันดี ก็เลยเลือกยี่ห้อนี้มาติดนะครับ ก็จะติด ตั้ง เรามาแกะดูกัน ครับ ในกล่องก็จะมีสายแลน มาให้ ตัวหนึ่งนะครับ เป็น Cat 5e นะครับ ตัวหนึ่งมีอะแดปเตอร์ 12 โวลต์นะครับ สายไฟชุดของมัน ครับ มี CD เริ่มต้นนะครับ คู่มือต่างๆครับของมัน มีอะไรน่าสนใจ นี่ครับตัวพระเอกของเรา หน้าตา ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ เป็นพลาสติก รอบด้านพลาสติกหมดเลยนะครับ มีปุ่มเปิดครับ ปุ่มเปิด มีไฟแสดงสถานะนะครับ เปิดหรือปิดอยู่ มี USB port นะครับ ซึ่งไว้ดาวน์โหลดข้อมูลเสียบข้อมูลโดยตรงนะครับ ข้อมูลข้างหลังนะครับ มีพอร์ต LAN นะครับ แล้วมีช่องรีเซ็ตครับ เวลาเกิดปัญหาต่างๆก็รีเซ็ต เราต้องเสียบอะแดปเตอร์นะครับ ตรงนี้จะเป็น Lock Open เปิด ก็ใส่ฮาร์ดดิสก์ได้ข้างในครับ ซึ่งสามารถใส่ฮาร์ดดิสก์ได้2ลูกนะครับ ลองดู ผมมีฮาร์ดดิสก์2เท1ลูก และก็ ฮาร์ดดิสก์1เท1ลูก ซึ่ง ตัวนี้นะครับ สามารถ ใส่2เทได้ทั้ง2ลูกเลยครับ แต่ว่าผมเนี่ยตั้งใจว่าจะให้2เทเนี่ยเป็นตัวเก็บข้อมูล แล้วก็1เทเนี่ยเป็นตัวจัดเก็บกล้อง CCTV ซึ่งตัวนี้เนี่ยสามารถแยกการทำงานได้2ระบบเลย คือใส่ฮาร์ดดิสก์ไปเลย2ลูกเนี่ย สามารถแยกทำงานได้ว่าลูก 1ให้บันทึก CCTV อีกลูกหนึ่งเป็น NAS ธรรมดา นะครับ ความสามารถของมัน ซึ่ง น่าสนใจเลยทีเดียว วิธีการใส่ ก็ นี่ครับ มีช่อง SATA อยู่2ด้าน แปลว่าต้องสลับ เข้าหากัน อย่างนี้ หันหน้าเข้าหากัน นี้เรามาดูก่อนว่าตัวไหน คือตัวที่1นะครับ ซึ่งตัวที่1เนี่ยจะอยู่ทางด้านซ้ายมือ นะครับลูกที่1นะครับลูกที่2อยู่ขวามือนะครับดังนั้นเนี่ยผมต้องการว่าลูกแรกนะครับเป็นลูกที่ จะจัดเก็บ CCTV ซึ่งจะเป็น1เทที่ผมตั้งใจไว้นะครับผมก็จะเสียบลงไปเลย ครับ ป้าบเขาให้ เรียบร้อยครับ เข้าล็อก ไม่ยากเลยทีเดียว ลูกที่2ใส่ไปหันหน้าเข้าหากันนะ เสียบแล้ว ซึ่งนะครับ มีระยะห่างพอสมควรซึ่งก็น่าจะระบายความร้อนเพราะว่ามีพัดลมตรงนี้ตรงกลางนะครับแปลว่าระบายความร้อนออกทางด้านหน้า ก็ออกแบบมาค่อนข้างดีครับไม่ชิดกันเกินไปมีช่องว่างให้ระบายความร้อนนะครับ แล้วเราก็ ปิด เรียบร้อยครับ เสร็จแล้วติดตั้งง่ายมาก นะครับ ก็เดี๋ยวคลิปต่อไปนะครับผมก็จะทำการเซตระบบนะครับให้ดูนะครับก็ การเซตจะเป็นยังไงเดี๋ยวติดตามคลิปต่อไปนะครับ ก็ ขอจบ ตัว D-Link แนส เท่านี้ครับเดี๋ยวเซตระบบเรามาดูกันอีกคลิปหนึ่งนะครับขอบคุณครับ